สาย H ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เอาใจสายหรูรถเก๋ง D segment มากันถึง สาม คันเลยนะคะ มองหาตัว Accord Gen สิบ ที่ราคาคุ้มค่าแถมได้รถคุณภาพอยู่ ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยมากันทั้งตัว สองจุดศูนย์ Hybrid และก็ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล เลยบอกเลยว่ามีแต่รถสวยๆ ทั้งนั้น พี่ๆ ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ มีมาเสิร์ฟให้เรื่อยๆ แน่นอนตอนนี้เนี่ยพามาเปรียบเทียบกันว่า สาม คันนี้นะคะ คันไหนคุ้มค่าสุด คันไหนน่าใช้สุดนะ ถ้าพี่ๆ มองหาอยู่ ไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ แล้วจะรักแน่นอนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันกับมิกกี้เพชรยนต์ที่ปรึกษาฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์กันอีกแล้วนะ ตอนนี้เรากันมาอยู่กันที่สำนักงานใหญ่เนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าสาย H ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่เป็นคนที่รัก Honda อยู่แล้วนะ แล้วก็ชอบในตัวรถใหม่ๆที่ออปชั่นมาครบ และราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกินครึ่งต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ มาฝากกันเลยถึง สาม คัน สาม สไตล์เลยนะสำหรับตัว Honda Accord นะคะ Gen สิบ ทั้งหมดมีทั้งตัวเริ่มต้นรุ่นประหยัดที่ออปชั่นครบนะคะ แล้วก็ตัวที่รุ่นประหยัดน้ำมันและออปชั่นเพิ่มขึ้นมาอีกนะ ทั้ง สาม คันนี้ยังไม่มีเจ้าของยังว่างนะคะ จากสต็อกทั้งหมด สิบ คันของเรา พี่ๆ สาม คันนี้คัดมาให้แล้วไปดูกันเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่เนาะตัวสีบรอนซ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามากันในรถที่เป็นสีที่หรูดูแพงและที่สำคัญดูแลง่ายที่สุดแล้วนะคะ เป็นเฉดใหม่นะบรอนซ์เงินที่ดูโมเดิร์นขึ้นนะคะ มากันในสี Luna Silver Metallic นะคะสำหรับ Honda Accord ตัว สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะพี่ๆ Gen สิบ เลย มากันแบบหล่อๆ ดีไซน์ต้องยกให้เขาจริงๆนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะ ป้ายแดงของขายอยู่ที่ประมาณล้านหกแสนกว่าๆเกือบล้านเจ็ดนะ วันนี้พี่ๆเอาไปเลยนะคะ ในราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะพี่ ประหยัดกว่าผ่อนป้ายแดงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ สภาพตัวรถเนี่ยรอบคันค่อนข้างจะเป๊ะเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนเข้าใหม่ ออปชันด้านหน้าเขาที่ได้ไปนะคะ หรือบอดี้ด้านนอกที่ได้ไปก็คือไฟไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกหรือว่าไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำรวมถึงไฟท้ายได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กเข้ามากันในล้ออัลลอย ห้า รูขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้ว รัดมาด้วยยางที่เป็นยางที่ขึ้นชื่อว่านุ่มหนึบมาก ทั้ง สี่ เส้นเนี่ยเป็นสภาพสวยแล้วก็ยังไม่มีรอยแม็กดุ้งแม็กแตกเนาะกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถเลย แล้วก็มีตัว Honda Lane Watch ให้พร้อมกับมีตัว Honda Sensing ให้ด้วยนะคะ หน้าตาของกุญแจเขาจะเป็นแบบนี้เลยในตัวไฮบริดของทางฝั่ง Accord เองนะพี่ๆ แล้วก็เป็นในหลายรุ่นที่เป็นไฮบริดนะคะ ตัวกุญแจ Smart Keyless เขาจะเป็นแบบนี้เลย ออปชันที่เขาได้มาเนี่ยสำหรับตัวนี้พี่ๆ ต้องพูดถึงเลยนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้ นี่ล็อกรถก่อนเห็นไหม ไฟหล่อมากเลยนะคะ ทั้ง สาม คันเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบวิ่งเส้นหรือ Sequential แล้วเรียบร้อย ออปชันที่ตอบโจทย์ในเมืองไทยก็คือสตาร์ทรถได้นะคะ ขนาดรถล็อกเพื่อเปิดตัวการใช้งานเครื่องยนต์ และก็ การใช้งานระบบปรับอากาศด้านใน ซึ่งทำได้ทั้งตัว Accord และก็ตัว Civic เอฟ ซี นะคะ เอฟ เค ก็คือตระกูล Civic เนี่ยทำได้หมดเลยเนี่ย ตัวนี้นะคะพี่ๆบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะ ก็คือเราอะสามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้นะคะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ขณะล็อกรถพร้อมกับเปิดระบบปรับอากาศด้านในได้ด้วย ภายในตัวสีบรอนซ์เงินจะได้มาเป็นวัสดุตกแต่งหนังแบบเกรดพรีเมียมคุมโทนนะคะ สีดำแบบนี้ใช้วัสดุอย่างดีเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ แปด ทิศทางเลยมาพร้อมกับปุ่ม Push Start ที่อยู่ทางด้านขวามือของตัวพวงมาลัยนะคะ มี Honda Lane Watch ให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยเราเปิดระบบปรับอากาศด้าน โดยการเหยียบแป้นเบรกและกดปุ่ม Push Start ย้ำไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเปิดฟังก์ชันการใช้งานแบบเต็มระบบเนาะพี่ๆ นี่เลย อันนี้ก็คือเขาจะเป็นเบาะคนขับแบบ Welcome Seat ให้ด้วยนะคะ ขยับเข้าออกให้อัตโนมัติเลยสำหรับ Honda Accord ตัว Gen สิบ เนาะ แล้วก็มาดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็คือปิดในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วเนาะเขากันเสียงกันลมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะพี่ๆ กระจกนะคะก็เป็นออโต้คู่หน้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยสำหรับกระจกพับนะคะ แล้วก็ปรับอัตโนมัติให้ด้วยเวลาล็อกเนาะ Memory Seat มีให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วตัวพวงมาลัย Multi Function ของเขาเนี่ยก็มาเรื่องการใช้งานได้ครบครันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวความปลอดภัยเรื่อง Honda Sensing นะคะ Cruise Control หรือการใช้งานต่างๆ เนี่ยเรา control ได้จากตรงนี้เลยนะ เนี่ยครบมากๆเลยเกียร์ Paddle Shift มีให้นะคะ แล้วเรื่อง Multi Function ก็มีทั้งรับสายโทรวางสั่งการด้วยเสียง แล้วก็ปรับเพิ่ม Volume Multimedia ให้ครบเลย นี่อ่าเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นพี่ๆ เลขไมล์แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ วิ่งเฉลี่ยใช้งานไปก็ถือว่าน้อยอยู่ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลย ถ้ามันจะวิ่งใช้งานเยอะก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ เพราะว่าเขาประหยัดน้ำมันได้ถึงเกือบ ยี่สิบห้า โลลิตรเลย หน้าจอทัชสกรีนของเขาเนี่ยก็มากันในขนาด แปด นิ้วนะคะ นี่มีทั้งระบบนำทางเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยนะพี่ๆ แล้วก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ หรือว่าดูการใช้งานของตัวระบบไฮบริดเนี่ย ว่ามีแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็ดูได้เลย แบตเตอรี่ของเขาเป็นแบตลิเธียมไอออนแบบ สอง ก้อนเลยนะ ให้กำลังแรงม้าที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นแบตที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทำให้เครื่องยนต์มาทนทานขึ้นและอึดถึกทนมากขึ้น แอร์ปรับเป็นออโต้หรือปรับแยกซ้ายขวาแบบ Dual Zone ได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะพี่ๆ การใช้งานก็ค่อนข้างจะครบครันเลยเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ อี ซี วี ที แบบนี้นะ พร้อมกับโหมดการขับขี่ที่ปรับได้เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบแล้วตัวสภาพห้องโดยสารด้านในนะคะ ค่อนข้างจะกริบเลยเนี่ย กระจกมองหลังได้เป็นแบบปรับแสงอัตโนมัติด้วย สองจุดศูนย์ ไฮบริดคันนี้ด้านท้ายนะคะ ยังไม่ได้แกะตัวซีลยางออกครบเลยนะพี่ๆ สีบรอนซ์เงินมากันในสีสีที่เรียกเต็มสูบว่า Luna Silver เนาะพี่ๆ ค่อนข้างจะ สวยเลยทีเดียวกริบมากๆนะคะ วันนี้ไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราพาไปดูคันอื่นๆคร่าวๆกันอีกเนาะว่ามีคันไหนน่าสนใจอีกบ้างนะคะพี่ๆนี่เลยนี่เลย คันนี้นะคะ มากันต่อมากันต่อตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Gen เก้า อ่า Gen สิบ ค่ะขออภัย Gen สิบ ในรุ่นที่ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเหมือนกัน คันนี้เป็นตัวรุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ค่ะ เป็นเบนซินล้วน อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆเลยนะ ออปชันเขาค่อนข้างจะครบ พอๆกันเลยกับตัวไฮบริดนะพี่ๆ แต่ว่าใครที่ยังไม่ชอบใจ ยังไม่ถูกใจมากเท่าไหร่สำหรับตัวไฮบริดนะคะ จัดเบนซินล้วนได้เลยคันนี้พี่ๆคะ จี สิบ ค่ะ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ไฟหน้าเขาก็เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะมีลดทอนกันไปในเรื่องของไฟตัดหมอก ซึ่งเราไปติดตั้งเพิ่มได้และลายแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเฉพาะตัวเลย ก็คือต่างรุ่นต่างลายล้อแม็กนั่นเอง แม็กขอบ สิบเจ็ด เท่ากันค่ะ ตัวบอดี้ความยาวความกว้าง เท่ากันเลย มากันในสีเทาดำนะพี่ๆ คันนี้เนี่ยก็ราคาประหยัดไปเยอะ คันเมื่อกี้ แปดแสน ต้นๆ ใช่ไหม คันนี้ เจ็ดแสน ต้นๆ ห่างกันเกือบ หนึ่งแสน นะคะ แล้วก็ด้านในได้บอดี้สีเบจสว่างตานะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆหา แล้วก็ความปลอดภัยมาครบ ตัวบอดี้ตัวรถเนี่ยก็สภาพสวยเช่นเดียวกันเลย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเนี่ย เกียร์ Paddle Shift มีให้ Cruise Control มีเหมือนกัน ปุ่มมัลติมีเดียมีให้ครบนะคะ เบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันเลยนะ แล้วบอดี้ด้านในกริบมากๆเลยนะคะ นี่เลยพี่ๆ ใครที่มองหาอยู่นะ เรื่องความคุ้มค่านะคะ ที่นี่บอกเลยรถทุกคันของเรามีการรับประกันให้นะพี่ๆ สองร้อย กว่ารายการจาก Inspection ชั้นนำเนี่ยด้านในกว้างมาก แล้วก็หลังคาโปร่งโล่งนะคะ และสีเบจช่วยขับส่งให้ตัวรถมันดูสว่าง แล้วก็ดูโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ท้ายของเขาตัว Gen สิบ เนี่ยก็ค่อนข้างจะปรับมาเป็นความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะ ดูท้ายมันอาจจะสั้นแต่ว่าพี่ๆ อย่าเชื่อนะคะ สิ่งที่ตาเห็นลองเปิดให้ดูข้างในก่อน กว้างมากๆเลยนะ ขนของได้กว้างมากๆเลย ห้องขนสัมภาระด้านหลังเนี่ยให้มาเยอะพอสมควรไม่แพ้กันกับห้องโดยสารเลยนะคะ ขนกระเป๋าใหญ่ๆเนี่ยสองใบสายขนท็อปขนของเยอะนะคะ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัด ขนได้สบายๆเลยนะพี่ๆ แล้วก็ขนถุงกอล์ฟได้ด้วยนะ สภาพตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะกิฟอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกเนาะ รถทุกคันของเรามีการการันตีตัวรถให้นะคะ ว่าไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน และเป็นรถที่เช็คประวัติศูนย์ได้นะพี่ๆ รถทุกคันของเราเช็คที่มาที่ไปได้ เพราะฉะนั้นซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ มาให้มิกกี้ได้ช่วยดูแลนะพี่ๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วก็ไปกันอีกหนึ่งคันเนาะ เราจะไปกันแบบเร็วๆ คันนี้เนี่ยมากันในสีขาวนะคะพี่ๆ เป็นตัว สองจุดศูนย์ ไฮบริด เช่นเดียวกันกับสีบรอนซ์เงินเลย แต่เฉดสีขาวก็ให้อารมณ์ให้มูดที่แตกต่างกันไปเลยนะ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย book service มีให้ครบเลย คิ้วกันสาดก็ติดตั้งไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวบอดี้ตัวรถพี่ๆ ดูเลย ต่างสีต่าง mood ต่างอารมณ์นะคะ ใครชอบสีไหนถูกโฉลกสีไหนจัดได้เลย คันนี้ แปดแแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณพี่ ภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยแล้ว ชุดสมุดคู่มือกุญแจสำรองมีให้ครบนะสีขาวคันนี้บอกเลยว่าหล่อจริงๆค่ะ โดนใจนะคะ เอาใจได้กับทุกรุ่นทุกสไตล์เลยนะ อันนี้ก็คือเข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ใครสนใจนะ คันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ก็อยู่ rate หมื่นห้าพัน พี่ๆ สภาพตัวรถคือสวยเลย บอดี้ด้านในสีดำเหมือนกันกับตัวคันสีบรอนซ์เงินเมื่อกี้คันแรกเลยนะคะ จะให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ เมื่อกี้เราดูกันไปแล้ว นี่เลย ออปชั่นมาเต็มเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเหมือนกันคุณพี่ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนในราคาที่หายจากป้ายแดงไปถึงเกือบ แปดแสน เลยนะ คันนี้นะคะมากันในสีขาวด้านในบอดี้สีดำ แอร์แบ็กก็รอบคัน แปด ใบเลยนะสำหรับ Accord แล้วก็มีเตือนกันชนด้านหน้าด้วยนะคะคุณพี่คะใครสนใจฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หมื่นห้าพัน นะ แล้วก็มีเข้ามาใหม่อีกเรื่อยๆแน่นอนในรถหรูสุดพรีเมียมแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง Accord นะคะที่เอาใจสาย H วันนี้เลย หรือว่าจะเป็น Camry เนาะพี่ๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นหลาย segment เลยนะคะ ที่อยู่ด้านหลังพี่ๆ มีให้เลือกตรงนี้มากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลย ถ้าใครมองหารุ่นไหนสเปคไหนอยู่มิกกี้อยู่ตรงนี้นะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างเนาะยังไงเดี๋ยววันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะจะเอารถสวยๆคันไหนมาฝากอีกพี่ๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนก็เบอร์ด้านล่างรอพี่ๆติดต่อมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ